โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยเนี่ยผมอันนี้ก็อยู่กับขวัญใจ Roblox
ขวัญใจ Roblox
วันนี้นะครับเราจะมาทำ challenge ขับรถกันนั่นเองครับผมและชื่อของเราก็คือขับรถแสนมรณะนั่นเองนะครับผม
แสนมรณะที่ว่านี่คือขับไปโดนยิงตายใช่ไหม
ใช่
<laughs>
คือแบบว่าทุกคนก็เห็นนะปกติอะพอเราขับรถอะเราพาเพื่อนไปลงไหนหรือแบบว่าเราพาป๊าป๊ามาไปลงไหนนะเจอแต่ตัวทั้งนั้นเลยท่านผู้ชม
มา ตอนนี้บอกเลยว่า ตรึม
หมายถึงอะไรตืมคะ
คนตรึม มันอยู่ไหน
เจอแล้วช่วยด้วยแต่มีปืนแล้ว
อุ๊ยมันสลิงไปข้างบน มันไปหามายาสวน
ข้างบนนะ
สองตัว
มาแล้วมาข้างบนนะ
ว้าย
มาตายแล้วเหรอ
ยังหมาจะตายก็เพราะมันนี่แหละ อุ๊ย อุ๊ยหมาล้ม
วู้ ตาย
หมาล้มอ่ะ
เหลือใจกับเพื่อน
ตายแล้วอ่ะ
อ้าว
เหลือใจใจกับเพื่อน มันหนีไปแล้วเพื่อน มันอยู่ข้างบนกันหมดเลยมั้งเนี่ยใจ
มาเดี๋ยวใจชุบมาม่าก่อนแล้วค่อยชุบเพื่อนนะ
โอเค
ใจไปเก็บ อันนี้ก่อนเหรียญ
มันอยู่ข้างบนระวังยิงไกลใส่นะ
ครับผม ชุบ
เราจะให้ลงที่เดิมอีกเหรอ
เอามาไปลงที่อื่นเลยก็ได้
ของไม่มี
จะว่ามาลงที่อื่นน่าจะมีสิทธิ์รอดกว่า
ใจระวัง โอ้ย
ชุบทันอยู่แล้วอ่ะ
ต้องตั้งไอวอล
โอ้แล้วเพื่อนไปชั้นหน้ากับมัน เพื่อนไหวไหม
ไหวไหมอ่ะ
น่าจะไหวนะโอ้
ข้างบนยิงด้วย
แต่นี่มันมาตัวเดียวนะเนี่ย
อุ้ยกดพร้อมแล้วอะ
ได้กดพร้อมได้ค่ะ
ยังไม่ทันได้ขับรถเลย
ใช่
ขวัญใจสายบู๊มากอะ
รถแสนมรณะของเรา
ยังไม่ได้รถสักคันเลยทุกคน ไป
เอ้ยเอางี้ไหมมะ ขับรถชนคนอย่างเดียวเอาไหม
ไม่เอาต้องยิงด้วย
ก็ใช่ไงคะคือแบบว่าถ้าสมมติถ้าเราชนมันแล้วมันไม่ตายเราก็ยิงซ้ำมันต่อได้โอเคไหมเดี๋ยวมาเป็นคนขับใจมาเอ๊ะ เดี๋ยวมาเป็นคนขับอีใจเป็นคนยิง
ฉันนี่ก็คือหมาม่าจะเป็นคนขับนะทุกคน
ส่วนมาม้าชนเสร็จมาม้าขับต่อเดี๋ยวดีใจลงแล้วก็เดี๋ยวดีใจไปยิงโอเคไหมแล้วมาค่อยวนมารับดีใจ
ไปทุกคน
หาตรงที่มันมีแบบว่าอย่างนี้ก่อน
ลงไปขอของก่อนนะ
ลงค่ายฐานนะครับผม
มีตัวไหมมีตัวไหม
มีตี้หนึ่งค่ะ
ทุกคนวันนี้เราลงคลิปนี้แล้ว พรุ่งนี้วันเสาร์ เราจะมาไลฟ์สดกันนะ
Yeah.
จริงเหรอ
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไหม
มาเห็นมีตัวลงตรงเนี้ย หายไปไหนละ โหหลังไอวอลเหรอ มายาสูงจะเอาเหรอ เพื่อนจะเอาอะใจ
ได้ค่ะม้าไม่ต้องกังวลไป
ขวัญใจได้รถแล้วนะทุกคน
Yeah. ออกไม่ได้
ยังไม่ทันได้เก็บของกันเท่าไหร่เลยทุกคน แต่เพื่อนเราสายบูมาก เพราะงั้นเราก็ต้องตามเพื่อนไป
มาขึ้นรถค่ะมาเดี๋ยวมาเป็นคนขับ
ใครรักมาหรือเปล่าเนี่ย
ม้าขึ้น ม้าขับเลย
โอเคเราก็ได้รถกันแล้วนะทุกคน แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่มีอะไรเลย
ไปค่ะ เราจะไปตามล่าหาคนกันนะครับผม
แต่ของยังไม่ค่อยพร้อมเลยอ่ะ
ของพร้อมแล้ว
ขอไปเก็บเหรียญก่อน ตรงนี้ของมีขอเก็บของก่อน
โหมาจะสูงแย่อะ มาขับเลยค่ะ ห้าเธอด้วย หึ ข้างบนมีข้างบนมี
คุณรถเร็วคุณรถปะทะกันอยู่แล้ว
ชนมาเลยค่ะแล้วเดี๋ยวจิตใจลงน้ำแต่มาขับต่อเรื่อยๆนะ อยู่บนบ้านอยู่บนบ้าน มาชนไอ้โม่ทำไม
ใจลงรถมันเบรก
ไอ้ตาย
อุ้ย
ใจตาย
อุ้ยมาลง
มันชนไอ้โม่อ่ะ แสนมรณะจริงๆหรอมะ
เนี่ยเห็นไหมทุกคน challenge นี้เป็นอะไรที่ขับรถก็จะตายทุกครั้ง
มรณะ
เพราะฉะนั้น เราไม่เอาขับรถแล้วได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ challenge คือ challenge จ้า
เราไม่อยากขับรถเลยอ่ะ ขับรถที่ไรตายทุกที
ฉันถึงตั้งชื่อไงว่ารถแสนมรณะ
เดี๋ยวนี้ขับรถมันไม่ค่อย work เหมือนเมื่อก่อนอะ
อือหือ สมัยก่อนมันยิงรถยากมาก
ผิดคนดับ
ก็มาใจก่อนใจไง มายาสวงไม่ยอมไปชุบ
เอาตัวรอดไปก่อนนะเพื่อน
มาเพื่อนสายชุบมากอะ
ชุบแล้วเหรอ
จะชุบแล้วมั้งคะ เพื่อนหลัง
<laughs>
มาเพื่อนชอบทำเหมือนจะชุบแต่ก็ไม่ชุบ ล้าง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  เฮ้ยมาตึงมาแล้ว
อุ้ย
เรียบร้อย
แล้วทำไมเพื่อนชอบไม่นิ่งใจกันจังเลยอ่ะ เหมือนจะลุยสุดท้ายไม่ลุยเลยอ่ะมาม่าอุตส่าห์มาช่วย ไม่เข้าไปเลย
เพื่อนเขาจะดูเหมือนชุบดีใจนะแต่ก็ไม่ชุบ เรียบร้อย
ไป
ตาย มรณะจริงๆมารถเนี่ย เบื่อมากเลยอ่ะมันชนไอ้วอลแป๊บเดียวมันหยุดเลยอ่ะ
บางทีไม่ชนเต็มๆแค่เฉี่ยวมันก็เป็นแล้วอ่ะ
ชวน FC ก่อน จะมี FC เข้ามาไหมเนี่ยถ้าไม่มีก็สุ่มแล้วกัน Let's go
It was a nightmare sometimes, but also a good dream too, kinda. You know, with her.
หากพวกเรากำลังสบายจนตบมือพัน หากพวกเรากำลังสบายจนตบมือพัน หากพวกเรากำลังมีสุขหากพวกเรากำลังมีสุข ตบมือพัน มา กดกิ่งนะ If you're happy now you know the favorite hand. If you're happy now you know the favorite hand.
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ไปตรงไหนกันจ๊ะ
ไหนก็ได้จ้ะ
ตามมา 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 ไปตรงนั้น
ไปไหน เลยมาแล้วจะไปไหน หมามาปักหมุดไปไหนละ
ไม่รู้ค่ะ
ไปเกาะเลยไหม
ได้ค่ะเกาะของดีมาก
I don't know where we are,
แต่คนก็ เยอะมากเช่น
but I'll get us out of here,
กัน
ไปตรงนั้น
Kelly. I promise.
น่าจะสองตี้อะเพราะเมื่อกี้มันเหลือเก้าเห็นว่าตามตูดมาแล้วใจ
ใช่ค่ะ ก็น่าจะเหลือตี้เรากับเขาอะแหละ
พลอยบ้านล่างก่อนเลย
ตรงนี้คนเยอะ ตื่นตัวไว้
บ้านใหญ่ใช่ไหม
อืมบ้านล่างบ้านล่างไม่ใช่บ้านกลาง
ได้ปืนแล้ว
โอเคได้ปืนแล้วค่ะ
เตยระวังตัวนะมีตัว ตีหนึ่ง มันน่าจะลงข้างบน พร้อมป่ะ
พร้อมอยู่ค่ะ
ไปไปขึ้นไปข้างบนก่อนเลย มันอยู่ข้างบนกัน
เพื่อนเจอแล้วเพื่อนเจอแล้ว
ไปอีกไปตามหลังหมามา
มาแล้วมา เจอแล้ว
ลงเปล่า
ยังค่ะเจ็บมาก ล้ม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 
เพื่อนมันไปหายไปไหนอีกแล้ว
มันลงแล้วมันก็หาย
หมาว่ามันต้องโดดไปทางนู้นแล้วแน่เลยอะ
เชื่อว่ามันหายไปแล้วอะมา
มันไปฝั่งนู้นแล้วแน่ มันคงไม่กล้าปะทะกับเราหรอก
ก็เราลงก่อนมัน
เผลอๆเพื่อนเบอร์สี่อาจจะจ๊ะเอ๋นั่นน่ะไปทางนั้นนะ
มาตามใจมาค่ะ
อืม
จะพาไปหารถ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่ ของอยู่นี่ ขอของหน่อย
มาไม่ตามใจมาค่ะ เมื่อไหร่จะเจอรถเนี่ย ไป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  วันนี้นะครับผมเราจะบอกเลยนะครับว่าเราอาจจะไม่ได้ที่หนึ่งนะครับผมแต่ว่า ก็รถมันมรณะนะขับรถไปตอนไหนขับรถไปตรงไหนก็เจอตัวอย่างเดียว นะครับ
ปกติแล้วเวลาคนเล่นกันเขาไม่ค่อยชอบที่จะนิยมแบบขับรถเท่าไหร่หรอก เพราะมันเป็นการเปิดจุดแบบ100%น่ะ
แต่ว่าเวลาที่เราขับไปจอดอะยิ่งเห็นเลย ใช่ไหมมาแต่ถ้าขับไปเรื่อยๆอะไม่รู้ว่าจะอยู่ไหน
อืม
แต่บอกเลยว่าวันนี้เสียงแหบมากเลยนะครับผม แหบ แหบมาก
ไปตรงนั้น
ยาน้อยมาก
เดี๋ยวมาแบ่งกับดีใจก็ได้ค่ะใจมี6กล่อง
ไม่เป็นไรได้แล้วสองกล่อง ไปไหนอะทำไมไปเร็วจังเลยอะ ใจอย่าไปเร็วคนเดียวสิลูกรอก่อนดี
ค่ะ แจมกำลังไปหารถอยู่
ไปตรงนั้น
เอาฮิตพี่เจมแล้วแล้ว หารถไม่เจอเลยอะมาม่าด่านนี้มันหารถยากมาก
คงไม่อยากให้เราขับรถมั้ง
ก็จริงค่ะ จะเจอตัวมาม่า
ใจอยู่ไกลจากมาม่าเกินไปมากเลยอะ โอ้โหวิ่งไปไกลมากเกินไป
ล้ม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 
เจอคนแล้ว
ไป
รู้แล้ว
ออกไม่ได้เยี่ยมเลย เอาดิเอาดิ เอามาดิ
ใจระวังหลังอ่ะ
ค่ะ ล้มล้มล้ม ม้าจะไม่อยู่กับม้าเลยนะ
ไม่ใจอยู่ไกลเกินไป
ใจฆ่าไป2ตัวแล้วไม่รู้ว่าตีเดียวกันหรือเปล่า มันอยู่ไหนอะคะ
หลังไอ้วอลปรับเนาะ โอ้ย มาล้มอ่ะก็ล้มอ่ะ มาชุบก่อน มาชุบมาม่าก่อน
มีคนชุบยังคะ
มายาสวงอยู่กับหมาม่ากำลังยิงอยู่
ชุบหรือเปล่าชุบหรือเปล่า
โอเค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 ได้ได้ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ขอบคุณนะ
ยังมีตัวมา
ใจต้องมาใจมายัง
มาแล้วค่ะ ผ่านสองตัวมาได้ก็บุญแค่ไหนละ
ต้องค่อยๆไปลูก
เจอรถแล้วมาเจอรถแล้ว <coughs>
ไม่หรอกนะ มาขึ้นหักก่อน
เอาเพื่อนแย่งอ่ะมา
โอเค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 
รถมรณะ มาขึ้นมาค่ะ อ่ะเดี๋ยวมาขับ เฮ้ยกดผิด โอเค ไปเลย มารอเพื่อนด้วย
ไปเปล่าไปเปล่าไปเปล่า
รอเพื่อนด้วย เพื่อนขึ้นเพื่อนขึ้น มาไม่รอเพื่อนเลยเหรอ
มายังอ่ะ
ขึ้นรถแล้ว
มายังอ่ะ
มาแล้วค่ะมาแล้วมาแล้วเพื่อนมาแล้ว โอเคเพื่อนไม่ขึ้นไป
ขึ้นมาแล้วใช่
เพื่อนไม่ขึ้น เหลืออีก19คนนะฮะ4 2 8 4 3 2 4 4 16 4
ถ้าเพื่อนโดดใจก็โดดแล้วกัน
อือฮึแต่มาขับต่อเรื่อยๆนะมาไม่ต้องโดด
ไม่แต่หมาม่าก็ดูสถานการณ์ก่อน
ถ้าแบบตี้นึงเลยมาต้องโดดด้วย
ใจว่าวงจะไปทางไหน
ทางนู้น วงอยู่ทางนู้นบ่อยมาก เฮ้ยมีคนยิงรถ
เฮ้ยพี่หมาม่าเจ็บ
ไปเลยไปเลยไปเลยไม่ต้องสนมัน
เฮ้ยเดี๋ยวมันจะโดนเอาว่ะ
ข้ามสะพานไปเลยค่ะ
หรือจะไป
ไปเถอะไปเถอะ
ทำไมรถมันช้าช้าวะใจ
ก็มันใหญ่
เฮ้ยเฮ้ยทำไมใจยิงฝั่งไหนใจ
ใจโดนใจโดนหลังหลังหลังมันยิงมันจากข้างหลังค่ะ ยิงมันจากข้างหลังเลยอะ เรียบร้อยเพื่อนก็จะมาชวนมัน ชวนไม่ได้ลอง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 
ลงลงใจลง อุ้ย
หลังหลังหลัง
อุ้ยหมามาล้มใจ
ช่วยด้วย
นะ
ขอบคุณนะ
หมามาหลบหลังกำแพงก่อน
ลบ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 มาลบ
หลบหลังกำแพงแล้ว ใจชุดส้มอยู่ตรงนี้
เฮ้ยใจเจอ มาหาใจ
อุ้ยใจชุดส้มจะตายแล้ว มาตายเลย รถมรณะของแท้ ตีหนึ่งเลย
เพื่อนก็ไม่ยอมมากับเราอ่ะ พอท่านผู้ชม รถมรณะของเราได้จบเพียงเท่านี้แล้วนะครับผม
รถมรณะเป็นสิ่งที่บ่งบอกกับทุกคนว่า ไม่
ควรขับรถ
ขับรถนะคะ
แต่ถ้าใครที่เก่งจริงๆแล้วแบบว่า ถ้าใครที่เก่งจริงๆอ่ะแล้วแบบสู้ได้อ่ะก็เชิญไปเลยนะครับผม เชิญเลยนะ ก็พอละท่านผู้ชม ถ้าอยากให้ทำ challenge อะไรอีกก็บอกได้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ขวัญใจ Roblox กันด้วยนะครับผม อยากให้ทำ challenge อะไรอีกก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยครับผม บ๊ายบายจ้า FC ทุกคนนะ มวบ